โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 นะคะ ก็เชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ มาร่วมการบริจาคเครื่องมือและก็อุปกรณ์การแพทย์ รวมไปถึงเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรคไวรัสโควิด-19 ที่พักรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 นะคะ โดยล่าสุดโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ ร่วมการบริจาคเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ และเครื่องอุปโภคสำหรับผู้ป่วยพักฟื้นโควิด-19 ค่ะ โดยจะนำไปใช้ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 ภายในศูนย์บ่มเพาะคนดีสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ซึ่งสำหรับช่องทางการบริจาคนะคะ ก็คือการจัดส่งหรือบริจาคด้วยตัวเองได้ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 ภายในศูนย์บ่มเพาะคนดีสวนประวัติศาสตร์นะคะ โดยระบุหน้ากล่องว่าสู้ภัยโควิด-19 ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะไปบริจาคได้ในวันเวลาราชการ หรือถ้าใครจะบริจาคเป็นเงินค่ะ ก็สามารถโอนผ่านบัญชีโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 สู้ภัยโควิด เลขที่บัญชี 565 302 612-0 ธนาคารไทยพาณิชย์ ส่งหลักฐานการโอนเงินแจ้งชื่อที่อยู่ได้ที่คุณจุลาวัลย์ สุริยอด งานคลังคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ซึ่งหรือว่าจะแอดไลน์ไปก็ได้ที่จุฬา2087 หรือติดต่อได้ที่หมายเลข 0815438197 ใบเสร็จรับเงินสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่านะคะ คุณผู้ชมที่สนใจหรือว่าพอจะมีกำลังทรัพย์นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานสิทธิประโยชน์ผู้ป่วย โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หมายเลข 074 451 020 074 451 023 ค่ะ หรือจะ 063 649 4459 080 547 2068 เบอร์ใดก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะทางโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 ค่ะ ยังเปิดรับอาสาสมัครนะคะ นักรบชุดขาวค่ะ ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 อายุไม่เกิน 50 ปีค่ะทำหน้าที่นะคะเป็นแพทย์พยาบาลค่ะ ในการดูแลผู้ป่วยระหว่างการพักฟื้นนะคะ ที่หออภิบาลผู้ป่วยนะคะของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 ภายในสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งโครงการนี้นะคะแพทย์พยาบาลหรือคุณหมอพยาบาลทุกท่านค่ะที่ ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะสามารถจะติดต่อทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครได้นะคะ โดยติดต่อได้ที่รองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หมายเลข 0894671055 และรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงมนทิราตันธนุชหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หมายเลขโทรศัพท์ 0819599075 ค่ะ